ข้างหน้ามีสายดาวนะครับเนาะรางวัลไงกับ ไงอีหลีครับเอาผู้ใดเอารถกระบะมาเนาะ เตรียมเอาเด้อตู้เย็น
อย่าเฝ้ากินอย่าเฝ้ากลับเด้อครับอยู่น้ำกันโดนๆให้กำลังใจลูกหลานของเขาเนาะให้กำลังใจนะครับหย่อนลงกล่องนี่ก็ได้นะครับเนาะเพื่อค่าเวทีค่าเซาเครื่องเสียงนะ
เดี๋ยว
ค่าต่างๆในงานนะครับเนาะที่เหลืออยู่
เดี๋ยวคือว่าเอากล้องใสมา
บอกกองใส
จังเห็นตัว
มันโหดไล่โพดมันทารุณหมดกองใส
โอ้ยบอก
เออ เออ ชานนท์ลองไหนบ่ อันนี้ห้อยนิดหน่อยเรียน
ยัง
เขาเป็นผู้ร้อง
เพลงที่เป็นตะไห้ใส่แถวบัน
กระปุกยังว่างนะครับ หากที่เจ้าให้มา ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่ให้นั้น อย่าตกเวที อยากให้ปากเรียกเธอว่าแฟนเดินเกี่ยวแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หูว่าที่เหตุแบบนี้ อายมีเหตุผล
โอ้
โซโล่โซโล่โซโล่ อ่ะถ้าโซโล่ดีนะครับขอทิปนะฮะ
นักร้อง
บอกขอให้น้องดนตรีเขาบ่เอาเขาบ่เอา
ว่า
ฮะทิปการกุศลนะครับ อันนี้เบาๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เพลงนะครับ
เจ้าว่าก่อยร้องได้บ่ เพลงต่อไปกำแพงบ่ คำแพง
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายกับอายเจ้าให้เขาบนใจบนกายอายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกันนาง ย่างเขาผ่านไปขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยพอครับ แบนมาวันเลยก็บ่ได้ใจนะผมได้ใจครับคุณแห่ลงดังแต่ติดนางไม่บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไกล หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเเจ้าอยู่เด้อ ขอบคุณครับเจ้าก่อนครับขอบคุณครับ คำแพ
ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะ
โอ้ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ติดซ้อมเด้ออย่าเต้นตามอำเภอใจเด้อ
ครับ
โอเคขอตากล้องด้วยนะคะ
ครับเชิญครับ กัน
ก็ขอบคุณสำหรับ ผู้ปกครองเนาะที่ให้เด็กๆมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ขอเสียงปรบมือเนี่ยค่ะสำหรับทุนการศึกษานะคะเป็นทุนยังชีพเนาะเดือนละ 1,000 บาทเนาะให้จนกระทั่งจนหมดโครงการนะคะเนาะคือสปอนเซอร์แบ่งปันส่วนจากอาจารย์เบสซี่นะที่จะ มีกิจกรรมมีสิ่งที่จะให้พี่น้องได้ดูได้ชมด้วยกันนะคะ ขอเชิญอาจารย์เบสซี่ครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ อาจารย์เบสซี่นะครับมาจากสิงคโปร์นะครับไม่ใช่คนไทยนะครับแต่ดูหน้าเหมือนคนไทยนะครับ เป็นคนต่างชาตินะครับกับอาจารย์อรันนะครับชวาแต่พูดไทยชัดนะครับ ชัดกว่าคนไทยบางคนอีกโดยเฉพาะผมครับชัดกว่าผมอีกนะครับ <laughs> ผมพูดไม่ชัดเพราะผมผ่าหัวบางครั้งก็พูดไม่ชัดร้องเพลงก็ไม่ค่อยชัดบางครั้งนะครับ
บรู้กลับแล้ว
หา จากงานนั่งลงเมื่อเวลาเย็นๆก็คุยแล้วพาเจ้าคุยเดินเล่นอารมณ์พัดเย็นๆมาเดินแม่ไปตามกันทาง มาอยู่ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ถูกใจจังแล้วมาเจอไม่ห่างแล้วจ้าจริงจ้าจ้าแล้วมาจ้าจริงจ้าแล้วมาจ้าจริงจ้าแล้วมาจ้าจริงจ้าเอาจ้าแล้วมาจ้าจริงจ้าแล้วมาจ้าจริงจ้าแล้วมาจ้าจริงจ้า ตอนนั้นนะอายุอะไรเลยไปเกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์ สาวแหล่ชนะสาวแหล่ มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสบายใจแล้วมันเยี่ยมเมื่อไตแล้วได้พูดได้คุยเอาเอาสุยสุยทั้งสองพาทูแล้วก็หูเลยเนาะเมื่อเย็นแล้วถึงเป็นไม่ห่างก็พอได้ห่างคือกระทอประสบการณ์จากทางภาคมอนนี่เนาะก็เลยนิยมนิยมนิย นพี่แสนนิยมโดนโลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นนะคนชื่อบัวลอยบัวลอย โอ้สุดยอดเลยฮะแม่เรา มาแล้วครับมาแล้วครับตัวตึงมาแล้วครับ คือมายามนี่เนาะเพลงสิจบแล้ว ห้ามจบว่ะ โอ้ <laughs> มาแล้วครับดาวเต้นเอา ได้ยินไหมฮะ